ครับพี่น้อง ตอนนี้นกต่อกำลังเถียงกันอยู่ครับ นกต่อกำลังเถียงกันอยู่ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็มาดอกพี่น้อง เอามีนกป่าเข้ามาแล้วครับ มีนกป่าเข้ามาเถียงแล้วครับพี่น้อง ถ้ารอลุ้นกันเบิ่งครับ
ทางข้างหลังก็มี ไกลทางหลังก็มี
อืม
เดี๋ยว
ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด นกสามตัวครับ เอามานำกัน เอามานำกันนกสามตัวนะครับ ใส่บ่ไกลกันดอกครับพี่น้อง มารอลุ้นเบิ่งว่ามันสิลงใส่ตัวใด มื้อนี้เราสิหมานกันบ่ มากับพ่อใหญ่โอดนะครับ เซียนเจตั้งฉายาให้เราว่าบ่าวโอดโนนภูดินนะครับ มานำเรา เอาจังไดจังถารอติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนกเขาหากันครับผม พี่น้องครับ พี่น้องครับลงมาหาบักโบอิงแล้วครับ มารอลุ้นกันเบิ่งครับว่า บักโบอิงของเฮาสิ จับเชลยได้บ่ครับ ถึงแล้วครับเรียบร้อยแล้วละ ผมว่า เรียบร้อยครับพี่น้องให้คุ้มเมียบเลยครับ โอ้ยบ่วงก็ไปถือลูกต่อน้ำครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งกันครับเจ้าโบอิงจัดการแล้วครับ อ่า กล้องก็บ่โฟกัสบ่พี่น้อง เจ้าโบอิงครับ เจ้าโบอิงจัดการเฉลยได้แล้วครับหนึ่งตัว เดี๋ยวบ่าวไก่เอาโบอิงเขา กงก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อแป๊บเดียวครับ ครับผมบ่าวไก่เอาโบอิงเขา เรียบร้อยแล้วครับไปเบิ่งเฉลยกันครับ ไปดูเฉลยครับเป็นยังไง เสียงใหญ่ลงเดียวครับ เมียบเอียดเลียดครับพี่น้อง เมียบเอียดเลียดเลยอ้าวไปไปบิดไป กำขาได้แล้วครับพี่น้องเข้านิ้วครับ บ่วงเสียนทะจัดให้ เข้านิ้วครับเข้านิ้วกลาง เข้านิ้วกลาง เป็นเฉลยตัวใหญ่ครับเป็นเฉลยตัวใหญ่เสียงกระใหญ่ครับเฉลยตัวนี้ เป็นเฉลยตัวใหญ่เสียงใหญ่นะครับ เรียบร้อยครับ วันนี้มันๆนะครับหนึ่งโตมาครับพ่อใหญ่โอดครับ บ่าวโอดโนนผู้ดินครับเพิ่นกำลังเก็บพะเนียดของเพิ่นอยู่พุ่นนะครับ ใส่บ่ไกลกันนะครับใส่บ่ไกลกันใส่ใกล้ๆกันนะครับให้เพิ่นเลือกเอาโลดอยากลงไผก็ลงเต็มที่ไปเลยนะครับ อ้าวขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมบ่าวไก่เป็นแรงเชียร์แรงใจเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องบุกอีกแล้วครับมื้อนี้ หมุนวันนำกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม